วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาโลกแตกของเกม Uma Musume กันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผู้เล่นใหม่มักจะถามกันเข้ามามากนั่นก็คือ ระหว่างตู้การ์ด sup กับตู้ตัวม้านั้น ควรที่จะเปิดตู้ไหนดี ซึ่งนี่มันเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะ เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยตู้กาชาหลักๆ จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ตู้หลักๆ ซึ่งนั่นก็คือตู้การ์ด sup และก็ตู้ตัวม้า ขอเรียกว่าตู้ตัวม้าละกันนะครับผมแบบว่าเรียกตู้ม้าแล้วมันแบบ กลัวโดนจับอะโดยปัญหานี้มันเป็นปัญหาเก่าแก่ที่ถือกำเนิดมาเนิ่นนานแล้วสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมว่ากันว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดขึ้นในครั้งแรกในยุคอารยธรรมเมโสโปเตเมียมันจะนานเกินไปไหมเนี่ย แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าพวกคุณอยากจะเน้นกดตัวม้าหรือว่าการ์ด sup กันยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกให้ผมรู้ที ผมจะได้ทำการอ่านและผลักดันไปเป็นวาระต่อไปนะครับขอบคุณครับ อย่างที่เราดูกันดีนะครับว่าเกมนี้เนี่ยการ์ด sup ก็คือตัวชี้ชะตาของเกมนะครับต่อให้เรามีม้าดีๆ แต่ว่าการ์ด sup มันห่วยอะเล่นยังไงมันก็อยู่ท้ายตารางไม่มีวันได้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูง แต่ไอ้ครั้นจะบอกว่าให้กดแบบการ์ด sup มันก็ไม่ได้อีก เพราะถึงแม้ว่าคุณจะมีการ์ด sup ที่ยอดเยี่ยมอยู่ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดไม่มีม้าให้ ไม่มีม้าให้ฝึก มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี และคุณดูน้องๆแต่ละนางเด็ จะไม่ให้รักได้ยังไงล่ะจริงไหมแล้วผมก็เชื่อว่าพวกคุณที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยก็เพราะน้องๆเหล่านี้นี่แหละ แต่การที่จะกด waifu ให้มาอยู่ในอดีตเรามากๆเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าการ์ดเราไม่มีทำให้น้องๆของเรานั้นเนี่ยไม่เก่ง แล้วพอเล่นแล้วไม่เก่งเนี่ยก็พานทำให้อยากจะเลิกเล่นนะครับ และก็เพราะว่าคนเรานั้นมีความอยากที่ไม่ดีที่สิ้นสุด waifu ก็อยากมีการ์ด sup ก็อยากได้ มันก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งในใจ จึงก่อให้เกิดคำถามว่าควรที่จะเปิดตู้ไหนดีนั่นเอง จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ผมได้ทำการครุ่นคิดอยู่นานนะครับผมตั้งแต่ผมยังแบเบาะจนถึงปัจจุบันที่ผมกลายเป็นหนุ่มหล่อใครบอกว่าผมแก่ตีปากตัวเองนี้เลย และด้วยประสบการณ์ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ผมได้รู้แจ้งราวกับได้เห็นถึงทางสงบสุข และในที่สุดผมก็ได้ทำการค้นพบคำว่าการ์ดม้า balance ที่เป็นการเล่นคำมาจากคำว่า work life balance อีกทีหนึ่งนะครับ โดยผมอยากจะให้ทำการแบ่งเป็นตู้ตัวม้า 40 และก็ตู้การ์ด 60 โดยให้น้ำหนักของการ์ด sup มากกว่าตัวม้าอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับ และด้วยความที่เซิร์ฟ global ที่กำลังจะเปิดนั้นมีระยะห่างจากเซิร์ฟญี่ปุ่นถึง 4 ปีนะครับ ซึ่งระยะเวลานี้เนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานพอๆกับการที่จะทนเห็นใครสักคนในการบริหารประเทศจนครบวาระนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจึงสามารถที่จะทำการเล็งเหล่าน้องๆ ที่จะมาเป็น waifu ของเราได้ และโดยวิธีนี้นี่เองจะทำให้เราสามารถเก็บเพชรไว้สู่ขอ waifu ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกเว้นว่าคุณอยากจะเป็นราชาฮาเลมกดมันทุกนางนะ อันนั้นมีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอครับ และสำหรับในส่วนของตู้การ์ดนั้นนะครับก็จะทำการใช้หลักการเดียวกัน โดยเราสามารถที่จะหาข้อมูลการ์ด sup ที่น่ากดหามาไว้จากที่ต่างๆ ได้ โดยเฉพาะช่องผมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จะรออะไรล่ะครับผมรีบกด Like กด Share กด Subscribe เอาไว้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่หาข้อมูลเกมนี้อยู่แล้วแล้วก็ยิ่งต้องกดเลยเพราะฉะนั้นกดครับ โดยปกติแล้วนะครับผมการ์ด sup นั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีแรงดึงดูดให้กดมามากนักนะครับเมื่อเทียบกับตู้ตัวม้า ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงเป็นเรื่องง่ายที่เราจะทำการเก็บเพชรหากตู้การ์ดไม่ค่อยน่าสนใจนั่นเองครับ ซึ่งต่างจากตู้ม้าที่ส่วนใหญ่แล้วมักจะหลงเสน่ห์น้องๆจนจำเป็นที่จะต้องเผลอกดออกมาอยู่บ่อยๆนั่นเองครับผมและไอ้พวกที่บอกว่าสัก10 roll เนี่ยไม่มีการเสียหายหรอกผมขอบอกเลยว่าหยุดความคิดนี้ซะหากคุณกดได้มันก็ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณกดไม่ได้ขึ้นมาแล้วก็ไอ้ความคิดที่ว่าขออีก10 roll เนี่ยมันจะตามมานะครับรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็กดจนชนเพดานหายไปแล้ว 30,000 เพชรครับ และโดยปกติแล้วการกดจนชนเพดานของตู้กาชาในเกมนี้นะครับจะใช้เพชรจำนวนทั้งหมด 30,000 เพชรดังนั้นแล้วการที่จะกดให้ได้ทั้ง2ตู้นะครับคุณควรที่จะมีเพชรทั้งหมด 60,000 เพชรใช่ไหมครับแต่ทว่าโลกมันไม่ได้ใจดีถึงขนาดนั้นเมื่อเราทำการหลงเข้ามาในระบบทุนนิยมแล้วเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะจบเพียงแค่ 60,000 เพชรเนื่องจากว่าการ์ดซับนั้นนะครับผมเรารู้กันดีว่ามันมีสิ่งที่ถูกเรียกว่าปลดเลเวลอยู่ด้วยและถ้าหากคุณเป็นคนที่ดวงซวยเอามากๆกดอะไรไม่ได้เลย1ทอง9เงินตลอดการกดแบบนี้เนี่ยถ้าคุณอยากได้การ์ดปลดตันสักใบคุณจำเป็นที่จะต้องกดชนเพดานถึง5รอบรวมทั้งหมด 150,000 เพชรโอ้หมายอุมะเปี่ยว แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระบบทุนนิยมอย่างไรก็ตามนะครับปลายทางเนี่ยก็ยังคงไม่มืดมนนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวเกมนั้นเนี่ยยังคงมีสิ่งที่ถูกเรียกว่าตั๋วชมพูซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้ไม่เน่าไม่เสียนะครับและนอกจากนี้เวลาที่เราเอาไอ้ตั๋วเหล่านี้ไปใช้เนี่ยมันยังคงนับโลรวมกับเพชรอีกด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยหากเราทำการเก็บเอาไว้เยอะๆนะครับก็จะทำให้การกดในแต่ละตู้นั้นใช้เพชรน้อยลงไปอีกและเชื่อหรือไม่ว่ามีคนที่เก็บไอ้ตั๋วพวกนี้เนี่ยไว้อย่างละ200ใบนะครับผมนั่นก็หมายถึงว่าหากมีตู้ตั๋วมาไวฟุหรือว่าตู้การ์ดดีๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำการกดชนเพดานได้1ครั้งโดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเพชรเลยแม้แต่เม็ดเดียวและคนคนนั้นนั่นก็คือไม่ใช่ผมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมไอตั๋วชมพูเนี่ยไม่ค่อยจะเก็บกันหรอกเพราะเนื่องจากว่ามันสามารถกดสุ่มฟรีได้แก้อาการมือคันได้เป็นอย่างดีนะครับพอได้มาสัก5ใบหรือ10ใบเนี่ยก็ทำการกดเล่นกันแล้วเผลอๆใบเดียวก็กดแล้วนะครับผมและด้วยเหตุนี้นี่เองเนี่ยผมจึงอยากให้ทุกคนทำการเก็บไอตั๋วชมพูนี้เอาไว้เยอะๆช่วยกันผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติรณรงค์ให้ทำการสะสมเอาไว้ราวกับกองทุนยังชีพเพื่อไว้ใช้ยามแก่ตัวนะครับสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยทำการแบ่งเบาภาระเพชรที่คุณจะต้องจ่ายได้เป็นอย่างดีและถึงแม้ว่าชีวิตของเราอาจจะเลือกนายกที่ถูกใจไม่ได้แต่ตู้กาชาที่ใช่เนี่ยเราสามารถเลือกเองได้ และในสุดท้ายนี้ผมเองก็มีเรื่องที่อยากจะบอกกับพวกคุณทุกคนว่า สมัครสมาชิกช่องได้นะครับ